สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแซมตอสามเหลี่ยมนะครับผม วันนี้ผมจะมา นี่เลยแนะนำนะครับ ไม่ใช่แนะนำเด็ก พามาดูความแตกต่างระหว่างตอสามเหลี่ยมและตอแก้วมังกรนะครับผม นี่เลยก็คือตอสองตอนี้นะครับผมนี่ ให้ทุกคนทายอะไรคือ ฝั่งไหนคือตอสามเหลี่ยมฝั่งไหนคือตอแก้วมังกรทุกคนดู นี่เลย ความแตกต่างมันก็มีอยู่ให้เห็น นี่เลยครับผม ให้ทุกคนทายในใจ อันไหนคือตอสามเหลี่ยมอันไหนคือตอแก้วมังกร ตอนี้นะครับก็จะเป็นตอสามเหลี่ยม ตอนนี้ก็จะมีรูปร่างสามเหลี่ยมเหมือนกัน <laughs> เฉลยก็แล้วกัน นี่ คือตอแก้วมังกร นี่นะครับ ตอแก้วมังกรส่วนนี่คือ ตอสามเหลี่ยมนะครับ ตอสามเหลี่ยม เรามา ดูตอสามเหลี่ยมก่อนว่าเป็นยังไง มันก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้แหละครับ อันนี้เป็นตอที่ แก่นะ เราปัดหัวกราฟ มันไม่ติดเพราะว่ามันแก่เกินไปเราก็เลยมาปักชำมันก็แตกหน่อออกมานี่ ลักษณะหน่ออันนี้นะ หน่อนี้ก็ยังอ่อนอยู่นะทุกคนยังอ่อนอยู่ อันนี้เป็นตอแก้วมังกรลักษณะก็จะออกมาอย่างนี้เลยเราจะสังเกตเห็นว่าความแตกต่างกันนะครับ ตรง หน่อที่ออกมาตรงเนี้ย มันจะเป็นเหมือนก้านนะ เป็นก้านเหมือนกิ่งเล็กๆแล้วก็ถึง ออกมาตรงเนี้ยก็จะเป็นใหญ่ขึ้นแต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นเล็กๆนะทุกคน สังเกตได้ตรงนี้เนี่ยเห็นไหม ระหว่างข้อต่อมันจะเป็น เล็กตลอดเลยแต่ตอสามเหลี่ยมเนี่ย มันจะเป็นเหมือนติดลงในตาตรงนี้เลยอ่ะมันจะใหญ่มากใหญ่กว่าตอแก้วมังกร แต่สามารถกราฟได้ไหมทุกคนก็เห็นดูสิกราฟได้นะติดได้เหมือนกัน แต่ว่า ตอสามเหลี่ยมเนี่ยจะส่งอาหารได้ดีกว่าตอแก้วมังกร ส่งอาหารได้ดีกว่า ดูยอดนี่ ยอดที่กราฟ ได้ก็จะเป็น คล้ายๆกันอ่ะก็คือมันต้องไม่แก่เกินไป แล้วก็ไม่อ่อนเกินไป กำลังพอดีพอดีอ่ะ แต่ท่อน้ำเลี้ยงมันต้องอ่อนๆนะถึงจะติดง่าย อันนี้เป็นตอแม่ นี่ก็กราฟติดเหมือนกันเพราะว่าท่อน้ำเลี้ยงมันไม่ได้แข็งมาก แล้วก็ดูท่อน้ำเลี้ยงเป็นหลักนะ ถ้าท่อน้ำเลี้ยงมันแก่ไปมันก็กราฟไม่ติด เหมือนตัวเนี้ยกราฟไม่ติด ดูลักษณะมันก็แตกต่างกัน เรามาดูปุ่มหนาม ปุ่มหนามของตอสามเหลี่ยม มันจะมีอยู่5หนาม ต่อ1ปุ่ม บางปุ่มก็มี4หนาม บางปุ่มก็มี4หนามสังเกตได้ง่ายก็คือ หนามของตอสามเหลี่ยมนี่มันจะ แหลมสม่ำเสมอ สั้นสม่ำเสมอ แต่ของตอแก้วมังกรตรงปลายตอ หนามมันจะอ่อนและยาวมากๆส่วนโคนตอตรงเนี้ย หนามอ่อนมันจะหลุดร่วงไปเหลือแต่หนามที่แก่นะนี่ก็คือความแตกต่าง แต่เราก็สามารถใช้งานได้นะใช้งานได้
ไอ้นี่หายไปไหนโทรศัพท์เนาะ
บ้านใครมีตอสามเหลี่ยมก็ใช้ตอสามเหลี่ยมบ้านใครมีตอแก้วมังกรก็เอามาหัดกราฟกันได้เลยนะครับ นี่ก็คือความแตกต่างระหว่างตอสามเหลี่ยม และตอแก้วมังกรเอามาให้ทุกคนได้ดูกัน ใช้งานได้เหมือนกัน ส่งผลต่างกันได้นิดหน่อยนะครับ เลี้ยงหน่อได้เหมือนกัน สามารถเอามาหัดกราฟได้เลยนะทุกคน โอเคถ้าทุกคนอยากรู้อยาก จะถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมแล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์พิมพ์ไปที่คำว่าแซมตอสามเหลี่ยมนะครับ Facebook TikTok และ YouTube ติดตามกันได้นะครับผมกดติดตามกันไว้ คุณจะได้รับการแจ้งเตือน ในคลิปใหม่ก่อนใครวันนี้ผมแซมขอลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ